นะคะมาสู่ลูกหลานของเรานะคะ
ครับผมก็ติดตาม
ค่ะ
การ พยากรณ์สภาวะอากาศนะครับ
ใช่ค่ะ
ให้ พวกเรานั้นได้เตรียมตัวนะครับรับกับสภาวะอากาศที่มีความเปลี่ยนแปลงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอกาสที่จะไม่สบายเจ็บป่วยหรือว่าได้ รับความร้อนที่มากกว่าร่างกายรับได้นั้นมีโอกาสที่จะทำให้เกิดความเจ็บป่วยเพราะนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้สูงอายุนะครับผู้สูงวัยคือหลักชัยของครอบครัวที่ลูกๆหลานๆไม่อยากให้ท่านต้อง
เจ็บป่วยนะคะ
ใช่ครับ
อยากให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญพวกเราลูกๆหลานๆนะคะก็ต้องระวังด้วยเช่นกันเพราะว่าสภาพอากาศร้อนแบบนี้ค่ะมันจะมีสภาวะฮีทสโตรกนะคะที่เป็นสภาวะร่างกายขาดน้ำเพราะฉะนั้นดื่มน้ำเยอะๆนะคะทำจิตใจให้แจ่มใสนะคะและที่สำคัญช่วงบ่ายเรามีนัดหมายกันนะคะที่บริเวณนะคะ เทศบาลโรงเรียนวัดชัยนาวาสนะคะบริเวณนั้นนะคะที่เราจะไปเริ่มต้นขบวนกันเวลา 15 นาฬิกาโดยประมาณค่ะ
ครับผมก็ เย็นกิจกรรมเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์สุพรรณบุรี
ใช่ค่ะ
2566 นะครับของจังหวัดสุพรรณบุรีของพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีที่ ซึ่งวันนี้นั้นท่านประธานในพิธีคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีท่านณัฐภัทรสุวรรณประทีปได้ทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นนะครับภายใต้ช่วงระยะเวลาของ งานประเพณีสงกรานต์นะครับซึ่งเป็นหนึ่งประเพณีเป็นมหกรรมประเพณีเป็นเทศกาลใหญ่ ของพี่น้องประชาชนชาวไทยที่จะมีโอกาสได้เดินทางกลับไปสู่มาตุภูมิบ้านเกิดภูมิลำเนาครับเพื่อที่จะไปเคารพ
ภูมิลำเนานะคะ
ขอพรผู้ใหญ่สักการะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนะครับในพื้นที่ถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเองครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอให้ทุกท่านที่เดินทางทั้งไปทั้งกลับ